มะม่วงใช่ไหมนี่ อันนี้บักม่วงเบาเลยนี่ ซื้อมาจากสารคาม งานอย่างเนาะงานกาชาด งานกาชาดสารคามนาดุนไหม พระธาตุนาดุนไหม เอ้ยระวังนะ
เปียกหมดเลย
เปียกหมดเลยเหรอลูก
แตนเปียกหมดเลยไฟเปียกหมดเลยจะแตนเปียกหมดเลย
เปียก แม่แตนก็เปียก
ไฟเปียกหมดเลย
เอาอีแม่อีตาเปิดเพลงแล้ว มีการเล่นแล้วทีนี้ มันเฮิมน้ำเนี่ยมันข่อยปลูกว่างอันเฮิมเฮิมเนี่ยฝนนำนำมั้งหัน ที่จริงอะมันใหญ่เลยค่ะมัน โอ้ยต้นเงาะใหญ่ ฮะ มันง้อวะเนี่ยมันง้อด้วยนั่น มันไหลคอยเนี่ยมันง้อด้วยนั่น จับไว้นะลูก
ดีข้องกันใหญ่ พาลาค่ะ
ยายเอานี่ใส่กันโอ๊ย หัวถือยาย ไม่เอา <laughs> ห่วย นี่พลอยแหม่ เกือบย้ายพริกเลยจ้ะ มาบ่มีเน็ตแล้วมัน เออ ยายถือกยายถือกยาย จ้า หนูทำยังไงอะลูก แม่ เฮ็ดหยังบุ มาดูพะนะ คนขวกข่อยไปบ่กล้ามานี่ย่านรองเท้าย่านข่อยเพราะว่าบ่ใส่รองเท้าข่อยบ่ให้มา อย่าให้เข้าหัวเจ้าของนะ ไปได้ลูก เจ้าว่าใส่รองเท้ามาแม่นบ่ <laughs> หัวดีคักหลายฝุ่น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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่หนาวค่ะ อากาศดีมาก เขาเล่นจะโดนเราได้นี่ ตั้งแต่เช้ามากันเล่นเล่นเล่นแล้วกัน ป้อนข้าว ป้อนข้าวกับปลาดุก เอาปลาดุก ปลาดุกย่าง กินพุละซี่หาคำนี่แหละ บ้านได้กินนมได้นี่แต่เช้ามานี่ ถ้าอยู่บ้านสวนนี่สิบ่ค่อยกินนม สิเล่นหลายก็ มันนี่ก็คือย้ายสิอาบน้ำให้แล้วกัน โอ้ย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 เล่นแล้วบาทนี่เล่นแล้วบาทนี่ นู่นอีกต้นนึงคุณน่ะแมนแมนคุณข้างหน้านั่น ไม่ใช่บ่แมนบ่แมนนั่นไหมทางซ้ายไหม คุณน่ะคุณน่ะ เด้ไปเด้ไปนั่นละ โอ้ต้นบักฮุ้งไปหัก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  มาให้เอานี่ นี่เอา ไปเอาออกไหมไปเอาออกให้เนี่ยเร็วๆเอาสายยางออกให้เนี่ย เร็ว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  เฮ็ดจังไหนจังสิออกได้เอาดึงขึ้นดึงขึ้น ดึงขึ้นดึงขึ้นเร็ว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  เร็ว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 โอ๊ย หักปะ โอ้ดีมาก
จะใส่น้ำให้หนูหน่อย
จะเล่นแล้วเหรอ
จะเล่นแล้ว
จะเล่นแล้ว
เย้จะอาบน้ำกัน
คนหนึ่งไปแล้ว คนหนึ่งไปหาตาเล่แล้ว
เอาจะไปอาบน้ำหน่อย
อาบอยู่ ถอยไหม <laughs> หัวใจ ว่าไม่ลืม ยาย
อาบน้ำหน่อย
หนูเข้าไปเลยหนูเข้าไปเลยหนูเข้าไปวิ่งเข้าไป
จะได้ไปจับ อาบน้ำ
จ้ายายจะให้อยู่เดี๋ยวยายไปเอาสายนะนะหนูเอาเลยตัวนี้เด้อยายจะไปเล่นสายพุ่นเราได้วันนี้อ่ะ หนูปิดของยายด้วยนะ หนูรดต้นน้ำเด้อหนูรดต้นไม้เด้อ ต้นนี้มันตาย กอไผ่ก่อนนั่นเกิดได้จังได้โอ้ยหนอใหม่ไหม ปาดสองหนอสามหนอรถพี่น้อง นี่นะ นี่หนอหนึ่ง หนอนี่ขึ้นสูงละ ทุ่งกระโจม